สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคิมเชื่อเลยค่ะว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านตอนนี้กำลังกังวลและสงสัยว่าจะเลือกติดตั้งราวบันไดราวระเบียงกับบริษัทไหนดี เพราะว่าเราค้นหาทีไรนะคะ ก็เจอหลากหลายบริษัทเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จึงทำให้เราเลือกไม่ถูก วันนี้นะคะคิมจะมาแนะนำสามเทคนิคง่ายๆ เลือกบริษัททำราวบันไดอย่างไรดี ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เทคนิคที่หนึ่งความน่าเชื่อถือของบริษัทค่ะ เมื่อเราได้แบบราวบันไดราวระเบียงมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะสิ่งแรกที่เราจะเลือกก็คือมองเรื่องความน่าเชื่อถือของบริษัทนั่นเองค่ะ โดยคุณผู้ชมนะคะ ลองสอบถามเขาดูว่าเปิดกิจการมาได้ เจ็ดถึงสิบ ปีหรือยัง เพราะว่าระยะเวลาจำนวนนี้นะคะ ก็เป็นชิ้นหนึ่งที่สามารถการันตีถึงผลงานได้ว่าเขามีประสบการณ์มาพอสมควรแล้วค่ะ เมื่อเราทราบข้อมูลแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ลองถามเขาเพิ่มเติมสักนิดค่ะ ว่ามีบริษัทหรือโชว์รูมให้เราเข้าไปติดต่อ ได้ดูสินค้าจริง เพื่อทราบถึงการมีตัวตนของบริษัทนั้นค่ะ เทคนิคที่สอง มาตรฐานของสินค้านั่นเองค่ะ เมื่อคุณผู้ชมได้ข้อมูลของบริษัทกันมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ คิมอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้เลือกสินค้าโดยดูจากวัสดุจริงกันอีกครั้งค่ะ ว่าวัสดุที่ใช้ทำราวบันไดราวระเบียงนะคะ มีคุณภาพและมาตรฐานเป็นอย่างไร โดยคุณผู้ชมนะคะไม่ควรดูจากรูปเพียงอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าดูจากรูปนะคะ ก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกันไปหมดเลยค่ะในส่วนนี้คิมอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้เข้าไปดูสินค้าจริง ไม่ว่าจะเป็นความหนา ความบาง ความเรียบร้อยของชิ้นงานค่ะ รวมถึงเกรดของวัสดุที่ใช้ทำราวบันไดราวระเบียงนะคะ คุณผู้ชม เพราะส่วนนี้มีความสำคัญมากๆค่ะ เมื่อติดตั้งไปแล้วจะต้องใช้งานได้อย่างแข็งแรง มั่นคง ไม่โยกคลอนหรือเคลื่อนตัวตลอดระยะเวลาการใช้งานค่ะ เทคนิคที่สาม เทคนิคสุดท้ายคือการรับประกันผลงานนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมจะลืมในส่วนนี้ไม่ได้เลยนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ เป็นการรับประกันหลังการขายเพื่อความสบายใจของเรานั่นเองนะคะ ว่าหลังติดตั้งงานไปเรียบร้อยแล้ว บริษัทจะดูแลคุณหลังจากการขายนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชม สาม เทคนิคที่คิมนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้นะคะ ข้อหนึ่งก็คือเรื่องความน่าเชื่อถือของบริษัทนั่นเอง ข้อที่สองก็คือมาตรฐานของสินค้าและคุณภาพของสินค้า ข้อที่สามก็คือการรับประกันนั่นเอง คิมเชื่อว่า สาม เทคนิคที่คิมนำมาให้คุณผู้ชมได้ฟังในวันนี้ จะเป็นตัวช่วยกรองการเลือกบริษัททำราวบันไดราวระเบียงให้คุณผู้ชมเป็นอย่างดีเลยค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ คิมจะมีข้อมูลอะไรดีๆนำมาฝากกัน ฝากคุณผู้ชมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้คิมต้องขอตัวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ